สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับผมคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมทุกท่านนะครับผมขอให้นะฮะคนที่เกิดราศีเมถุนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายนะครับแข็งแรงนะครับผมมีความสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผมแล้วก็ มีชีวิตที่เขาเรียกว่า สุขสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมดีมากยิ่งขึ้นเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ เข้าใจถึงความต้องการของตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม คลิปความรักนะครับผม ลงให้แล้วนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะสำหรับเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนในไตรมาสแรกของไม่ใช่ไตรมาสแรกสิไตรมาสที่2ของปีนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าสนใจนะครับผมชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านสนใจแต่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถตามกลับไปดูกันได้นะครับผมว่ามีข้อความอะไร ที่ส่งถึงคุณบ้างนั่นเองนะครับโอเคนะฮะสำหรับเดือนนี้นะครับ คลิปกระตุกนิดนึงนะฮะพอดีแอบวิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะฮะอ่ะนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับผมมีNew Moon นะครับ Solar Eclipse นะฮะที่ 10 องศานะครับผมราศีพฤษภนะครับกุมดาวยูเรนัสซึ่งเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรือนที่ 12นะฮะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ จิตใจนะครับผมเรื่องของความลับซ่อนเร้นนะครับจริงๆแล้วก็ตั้งแต่วันที่ 30 นะครับเมษายนแล้วนะฮะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนนี้นะครับผมก็เลยจะต้องระวังในเรื่องของความลับแตกนะครับความลับถูกเปิดเผยนะครับผมแบบไม่ทันตั้งตัวได้นะครับผมหรือว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเก่าๆนะครับผมที่ยังคงค้างๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้รับการจัดการสะสางให้เรียบร้อยนะฮะจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมท่านไหนอยากที่จะเอาปัญหาเก่าๆมาจัดการนะครับผมแก้ไขนะครับผมเอากลับมาปัดฝุ่นนะครับผมให้มันผ่านพ้นลุล่วงไปได้นะครับจะได้แบบยกภูเขาออกจากอกนะครับจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะครับกลุ่มดาว Eclipse นะครับผมทำมุมกับดาวพลูโตในลักษณะที่ดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะจะต้อง เขาเรียกว่า คือระวังในเรื่องของความลับนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถแก้ไขนะครับคุณสามารถจัดการนะครับผมในเรื่องที่มันติดค้างเอาไว้ได้เนี่ยมันเป็นการถอนรากถอนโคนปัญหาน่ะ นะครับอันที่คุณนั้นยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แก้นะครับผมและถ้าเกิดว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับยังคงปล่อยไว้นะฮะอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากกว่าที่คุณคิดได้ด้วยนะครับสุริยะคราสนะครับผมจะทำให้ปัญหาของคุณนั้นถูกหยิบยกขึ้นมานะครับผมจัดการนะครับผมให้คุณนั้นจะต้องลงมือนะครับผมกับมันอย่างจริงจังแล้วในตอนนี้นะฮะแต่ว่าคุณนั้นสามารถแก้ไขมันได้นะครับใจเย็นๆนะคุณสามารถแก้ไขมันได้ดังนั้นจะต้องนะครับผมใจเย็นๆอย่างที่บอกไปนะครับ ดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมตอนนี้อยู่ในเรือนที่1ด้วยนะครับแล้วก็กำลังจะเดินถอยหลังในวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับผมนั่นจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะฮะชะลอตัวนะครับผมเพื่อมาจัดการกับปัญหานะครับผมที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมชาวลัคนาเมถุนจะต้องอดทนนะครับผมแล้วก็ไม่รีบร้อนฝืนตัวเองมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นนะครับจะเดินทางย้อนกลับสู่ราศีพฤษภนะครับเรือนที่12ของชาวเมถุนนะฮะ ในวันที่ 22 พฤษภาคมซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องของจิตใจแล้วนะครับผมยังเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยจึงต้องระมัดระวังนะครับถ้าคุณเก็บปัญหาในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะครับผมหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเอาไว้นะครับก็จะมีผลกระทบเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของจิตใจโดยตรงเลยนะครับผมแล้วก็ยังจะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพกายด้วยจึงต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่าคุณเก็บปัญหาในเรื่องเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะต้อง เขาเรียกว่า แก้ไขในเรื่องของปัญหาทางกายภาพนะครับหนี้สงหนี้สินในเรื่องของการงานในเรื่องของข้อตกลงอะไรก็ตามแต่นะครับผมอยากจะให้คุณนั้นนะหาเวลานะครับในการพักผ่อนนะครับผมจัดการตัวเองให้ดีๆนะครับไม่งั้นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับอาจจะป่วยได้นะครับผมแล้วก็พอเป็นเดือน12เนี่ยนะครับจะพูดถึงในเรื่องของการจะต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับต้องพักฟื้นทีเดียวนะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับผมต้องจัดการนะครับผม balance ให้ดีๆไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือไม่มีก็ตามนะครับผมยังไงเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ เราควรจะต้องดูแลให้ดีๆนะครับผมไม่งั้นก็อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้นะครับผมโอเคเนาะนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมคือไม่ได้มีอะไรหมกเม็ดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่การงานของคุณนั้นจะอยู่ในฐานะของผู้ support นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือนะครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผมเป็นหลังบ้านนะฮะให้กับโปรเจกต์หรือกับบริษัทนะครับผมที่คุณนั้นเป็นemployee เขาเรียกว่าเป็นลูกจ้าง บางทีก็ลืมช็อตไปนิดนึงเป็นลูกจ้างนะครับผมหรือว่ากำลังทำงานให้กับเขานะครับผมการที่ดาวพุธเดินถอยหลังนั้นจะทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะสามารถไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ในเวลานี้นะครับผมก็จริงนะแต่ว่าในแง่ของการศึกษางานนะครับในแง่ของการหาข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมนะครับรอดาวพุธเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งในวันที่3มิถุนายนนะครับผมแล้วก็จะเดินทางกลับเข้าสู่เรือนที่1ของคุณนะตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเริ่ม plan อะไรที่มันเป็นของตัวเองจัดการโปรเจกต์ของตัวเองทำอะไรที่เป็นของตัวเองได้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนที่12เนี่ยคุณก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำงานช่วยเหลือคนอื่นศึกษางานไปด้วยในตัวนะครับผมจะอยู่กับพวกอะไรที่มันเป็นการ support เสียมากกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของการเงินนั้นดาวศุกร์เข้าสู่เรือนที่10นะฮะเกี่ยวข้องกับความสุขความสำเร็จนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามานะครับผมจะได้เงินก้อนจากการทำงานรวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งนะครับหรือว่าค่านายหน้าได้ถ้าเกิดว่าคุณนั้นนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นหลังบ้านนะครับผมหรือว่า ช่วยเหลือนะครับผมงานโปรเจกต์บริษัทนะครับผมหรือว่าใครก็ตามและก็จัดการงานนะครับผมได้เป็นอย่างดีจนสำเร็จลุล่วงนะครับดาวพฤหัสและดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวของโอกาสและความเมตตานะครับจะทำให้ผู้คนนั้นเห็นถึงศักยภาพในการทำงานนะครับผมของคุณแล้วก็ดึงมาร่วมงานด้วยนะครับผมได้ในอนาคตนั่นเองทั้งนี้นั้นนะครับผมเป็นผลมาจากการที่ดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือน11นะฮะพูดถึงในเรื่องของเพื่อนแล้วก็ connection อยู่แล้วนะฮะตอนนี้อยู่ในเรือนที่10ด้วยนะครับผมกำลังเดินหน้าเข้ามากุมกับดาวของโอกาสนะครับผมดาวพลูโตก็จะช่วยขยายความสำเร็จนะครับแล้วก็โอกาสที่ดีมากๆเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะฮะให้กับคุณอีกด้วยนะครับอันนี้จะพูดถึงในเรื่องของส่วนแบ่งได้เงินค่านายหน้าได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครทำงานเป็นเซลล์นะครับทำงานประกันนะครับผมทำงานที่เกี่ยวข้องกับการกินค่าหัวคิวพวกนี้นะฮะอาจจะไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดมากๆเลยนะครับFull Moon Lunar Eclipse นะครับในวันที่ 16 พฤษภาคมเดือนที่ 6 นะฮะราศีพิจิกนะครับผมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานและสุขภาพชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นจะได้รับโอกาสที่ดีในการถูกแบบว่ารับเข้าทำงานได้งานประจำที่ดีนะครับมีความมั่นคงนะครับผมแล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากที่ทำงานซึ่งน่าพอใจสำหรับคุณนับไปยาวๆเลยนะครับผม6เดือนนะฮะหลังจากนี้นะครับผมในเรื่องของสุขภาพเองอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับที่มีอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอแพทย์ที่ดีได้รับการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็มีโอกาสหายจากโรคที่เป็นอยู่นะครับผมโรคเรื้อรังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้นะฮะผมมากๆเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าอยากจะให้ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยสำหรับคนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมก็ ดาวพุธเดินถอยหลังเข้าเรือน12นะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้แบบว่าชะลอตัวเองเพื่อไปรักษาอันนี้ก็ได้นะแต่ถ้าคุณแข็งแรงอยู่แล้วนะครับอาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังคือแต่ละคนก็จะมีนัยยะสำคัญไม่เหมือนกันเนาะนะครับผมอยากจะให้แบบว่าฟังอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็คิดตามด้วยนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะเอาไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันในไพ่ทาโร่นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ย้ำทุกคลิปนะครับผมว่า ช่องของเรานะครับผม The Witches by Natt นะครับเป็นช่องโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้นะครับ รีเช็คนะครับผมว่าคุณนั้นอยู่ลัคนาอะไรนะครับวันเดือนปีเกิดตรงกับที่คุณเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าการนับวันเดือนปีเกิดของโหราศาสตร์ตะวันตกกับโหราศาสตร์ไทยไม่เหมือนกันนะครับผมดังนั้นคุณควรที่จะตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับโดยเฉพาะลัคนานะฮะเพราะว่าลัคนานั้นเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆสำหรับการดูดวงนะครับผมก็อยากจะให้กดเข้าไปใน description box นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเว็บไซต์ทั้งหมด2เว็บไซต์นะครับให้ใช้เว็บไซต์ภาษาไทยก็ได้นะครับผมของอาจารย์ปรินนี่นะครับผมก็เข้าไปกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับผมและทางเว็บไซต์ก็จะ render ข้อมูลออกมาให้นะครับให้คุณนั้นรู้ว่าลัคนาของคุณคืออะไรนะครับราศีของคุณคืออะไรดาวจันทร์ของคุณคืออะไรแล้วก็ดูประกอบกันนะครับจะทำให้ คุณนั้นนะครับได้พื้นดวงรายเดือนนะครับผมแบบที่แม่นยำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนั้นยังไม่ทราบนะครับผมยังไม่ได้ทำการบ้านไปทำการบ้านก่อนนะครับผมจะได้มีความแบบว่าแม่นยำในการดูนั่นเองนะครับโอเค ขอสลับไพ่นิดนึงนะฮะ โอ้ยล่วงมาเยอะไปแต่มีใบที่ใช่ เดี๋ยวนะหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้ ขออีกนิดนึงขอสลับอีกนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ไง ใบที่1 6ดาบ ใบที่2 King of Cups ใบที่3 Nine of Cups ใบที่4 Queen of Wands ใบที่ 5 2 ถ้วยนะครับ Two of Cups ใบที่ 6 นะฮะ 7 ถ้วยไม่ใช่ 7 ถ้วย 7 ไม้นะครับผม Seven of Wands ใบที่ 8 8 ถ้วยนะครับ ใบที่ 9 The High Priestess ใบที่ 10 Judgment ใบที่ 9 Judgment โทษครับ งั้นแสดงว่าอันนี้ใบ 7 เนาะ อ่ะใบสุดท้ายนะครับ Page of Swords นะครับผมไพ่ ด้านหลังได้ Queen of Swords นะครับ โอเค อ่ะ สำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมไพ่ตรงกลางได้ไพ่6ดาบนะซึ่งไพ่6ดาบเนี่ยมันจะเป็นไพ่สำหรับในเรื่องของ การแก้ไขนะครับการเปลี่ยนแปลงการหาทางออกนะฮะซึ่งผมนั้นพูดถึงในเรื่องของปัญหานะครับผมบางอย่างที่ถูกเก็บเอาไว้นะครับถูกซ่อนเอาไว้นะครับยังไม่เคยได้รับการแก้ไขนะในปัญหาพวกนี้นั้นนะครับผมกำลังจะถูกแบบว่าเอาออกมานะครับผมเพื่อแก้ไขบางคนอาจจะเกิดอิทธิพลไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ Judgment ขึ้นมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับบางคนอาจจะแบบเฮ้ยหลุดพ้นไปแล้วอ่ะนะครับผมแก้ไขไปแล้วนะครับผมได้จัดการนะครับผมปัญหาเก่าๆของคุณไปเรียบร้อยแล้วซึ่งมันทำให้คุณมีความสุขนะเหมือนกับโล่งอ่ะมันยกภูเขาออกจากอกนะครับมันได้แก้ไขไปแล้วแล้วคุณก็ได้แบบว่าได้ไปทำอย่างอื่นนะได้ไปทำอย่างอื่นที่มันอาจจะมีค่ามากกว่านะครับผมให้ผลที่ดีกว่ามีความสุขมากกว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผมแต่ว่ามันถึงจุดที่คุณนั้นแบบโอเคได้เปลี่ยนแปลงและสบายใจและนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับตอนนี้ไพ่ High Priestess เข้ามาเตือนแล้วนะครับผมไพ่ใบนี้พูดถึงในเรื่องของทางเลือกพูดถึงในเรื่องของ choice นะครับผมซึ่งคุณนั้นนะครับผมอาจจะต้องแก้ไข นะครับผมต้องปรับปรุงนะครับผมต้องเปลี่ยนแปลงพอไพ่6ดาบขึ้นมามันคือนี่ไงโอกาสที่คุณจะได้แก้ไขโอกาสที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของอาการงานไหมความรักไหมนะครับหรือว่าปัญหาที่มันมีอยู่แล้วก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงในลักษณะของความต้องการของคุณว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรนะครับอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับผม support คุณหรือว่าคุณนั้นเข้าไป support ใครคนอื่นนะครับอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะเพราะว่า ดาวอาทิตย์ดาวพุธเข้าสู่เรือนที่12นะครับผมก็จะเกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือการ support คนอื่นนะครับผมซึ่ง ถ้าดูจากตำแหน่งเลยเนี่ยคุณต่อไปนะครับคุณจะได้รับความเมตตานะเหมือนกับว่าเขาจะเห็นศักยภาพของคุณนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับผมแต่ว่าทีนี้นั้นนะครับอยากให้คุณนั้นดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างหนึ่งดาบอย่างเด็กถือดาบกับพระราชินีถือดาบมาก็ค่อนข้างมีความแบบ จริงจังมีความเครียดมีความซีเรียสนะครับผมแล้วก็พอคุณทำงานเยอะๆเข้าเนี่ยนะครับไพ่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกถึงในเรื่องของอาการป่วยอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เดี๋ยวเราไปดูไพ่อื่นๆอีกทีนึงนะครับผมแต่ว่ามีไพ่ Judgment ขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครมีอาการป่วยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมคุณมีโอกาสที่จะรักษานะครับผมแล้วก็หายได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับผมนิดนึงนะครับผมที่คุณนั้นจะใส่ใจกับตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามแต่ด้านสุขภาพเอ่ยด้านหน้าที่การงานเอ่ยนะครับผมให้เรียบร้อยนะฮะในเดือนนี้นะครับ มีความเกะกะ เอาไว้ก่อน ต่อไปไพ่7เหรียญนะครับผม7เหรียญมันเป็นไพ่ของการแบบหยุดนิ่งหยุดคิดหยุดดูนะแล้วก็เป็นในชุดของไพ่ของการต่อสู้ด้วยนะครับผมก็คือมันไม่ได้นิ่งแบบมันไม่ได้นิ่งแล้วมันไม่ได้นิ่งแบบตายนะแต่ว่ามันจะเป็นการนิ่งแบบที่คุณนั้นจะต้อง เหมือนเหตุการณ์มันถูกหยุดเอาไว้ถูกพอสเอาไว้นะครับผมแล้วคุณจะต้องไปจัดการแก้ไขคือมันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องแก้แต่มันไม่ได้ทำให้อนาคตของคุณมันขับเคลื่อนได้นึกออกไหมนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าแก้ไขอันมันไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะคือมันจำเป็นต้องแก้ไขนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวนกลับไปเพื่อจัดการอะไรบางอย่างที่มันเคยแบบติดค้างยังไม่ได้ทำนะครับผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเด็กถือไม้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะสามารถแบบไปต่อได้นะครับผมเหมือนกับว่ามันโล่งแล้วนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่คุณจะต้องมาจัดการมาโฟกัสมาดูแลแล้วนะครับผมมันก็จะทำให้คุณนั้นแบบ ไปต่อได้นั่นเองนะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมเอาง่ายๆเลยไพ่9ถ้วยขึ้นมา2ใบถ้าเกิดว่าคุณนั้นได้จัดการแก้ไขปัญหาอะไรไปแล้วนะครับผมความสุขคุณมาแน่นอนนะครับผมคุณจะแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับได้ใช้ชีวิตได้ไปท่องไปเที่ยวอะไรแบบที่คุณไม่เครียดนะครับผมชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นไพ่อะไรต่อไปอีกบ้างนะครับ ไพ่Pisces นะครับผม Pisces I believe นะฮะก็คือความเชื่อแต่ว่าถ้าไพ่ Pisces ขึ้นมามันก็คือเรื่องของความลับต่างๆนั่นแหละการ support ได้ด้วยนะครับก็จะค่อนข้างตรงกับตัวโหราศาสตร์ตะวันตกในช่วงแรกนะครับดังนั้นก็ระวังในเรื่องของความลับนะครับผมจะถูกเปิดเผยนะเนี่ยไพ่ Queen of Swords เนี่ยเข้ามาถือดาบแล้วเตรียมจะลงทัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีความลับอะไรหมกเม็ดนะครับผมยังไม่ได้บอกยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุยนะครับผมไปจัดการให้เรียบร้อยไปสารภาพนะครับผ่อนโทษหนักให้เป็นเบาได้นะฮะผมในจุดนี้นะครับผม Fourth House นะครับหลายๆท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประเด็นครอบครัว นะครับผมเป็นเกิดเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะเคยแบบ renovate บ้านมายังไม่เสร็จนะครับไปจัดการให้เรียบร้อยตรงไหนผุตรงไหนพังอาจจะได้เกิดการซ่อมแซมแล้วนะครับหรือว่าบางคนนั้นอาจจะทำธุรกิจในบ้านนะครับผมโฮมออฟฟิศอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็มีโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คุณจะได้จัดการนะครับผมแก้ไขนะครับผมแล้วก็ทำให้มัน เรียบร้อยนะครับผม ตามมาด้วยไพ่ Grand Cross นะครับผมคือ Grand Cross เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่ามันเป็นไพ่ที่ค่อนข้าง ให้ผลในแง่ดีนะแต่ว่าก่อนที่มันจะไปเจอผลในแง่ดีคือคุณจะมีความแบบเหนื่อยหนักลำบากตรากตรำหนักนะครับผมดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็น gift มันจะเป็นความสุขให้กับคุณนะครับผมไพ่9ถ้วยขึ้นมาแล้วแต่ว่าคุณจะต้องผ่านนะครับบททดสอบในชีวิตตรงนี้นะฮะผมไปให้ได้ก่อนนะครับดังนั้นก็อะไรที่มันเคยเป็นปัญหานะครับผมหรือว่าตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังก็ไปแก้ไขซะนะครับโอเคมาดูที่คำแนะนำกันบ้างนะครับผมดอก Baby Bliss นะฮะ Everlasting Everlasting นะครับผม Success is assured if you remain honest and true นะครับ เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณ remain honest นะถ้าเกิดว่าคุณซื่อสัตย์และคุณจริงจังและตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยนอกจากจะเป็นเรื่องของความลับแล้วนะอาจจะยังพูดถึงในเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณมองภาพมันดีเกินจากความจริงมากเกินไปนะครับมองเห็นในสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้แต่พยายามจะแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันทำได้มันสร้างได้โดยที่ไม่นึกถึงหลักของความเป็นจริงเนี่ยอันนี้อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับผมดังนั้นแล้วคุณจะต้องกลับมามองความเป็นจริงนะครับไพ่ควีนถือดาบเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณจะต้องชัดเจนนะครับต้อง balance นะครับต้องตั้งอยู่บนรากฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับผมความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะต้องเติบโตนะครับจากเด็กถือดาบสู่ราชินีถือดาบนะครับผมทำเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับต้องจริงจังแล้วนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมในเดือนนี้นะครับผมจะพฤษภตลอดเลยไม่รู้ว่ามีพูดพลาดไปบ้างหรือเปล่าแต่อันนี้คลิปของชาวราศีเมถุนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ